พบพระเป็นเปรตบนถ้ำพาน และสาเหตุที่กลายเป็นเปรต โดยหลวงปู่จันทา ถาวโร ในยุคสมัยนี้ที่พระเณรผิดศีลผิดธรรมกันมาก ทำให้ศาสนาเสื่อมลงทุกวัน เรื่องราวนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจได้เป็นอย่างดี สำหรับพระภิกษุที่เข้ามาบวชในพุทธศาสนา แต่กลับประพฤติตัวไม่เหมาะสม ผิดศีลผิดธรรมผิดวินัย เมื่อฟังแล้วจะได้คิดตรึกตรองกับตัวกับใจใหม่ ไม่หลงผิดประพฤติชั่วช้าลามกอีก ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมให้สมกับที่ได้บวชในพระพุทธศาสนา วันนี้ทางทีมงาน The Story จะพาไปฟังเรื่องราวอันลึกลับกับ พบพระเป็นเปรตบนถ้ำพาน และสาเหตุที่กลายเป็นเปรต โดยหลวงปู่จันทา ถาวโร เรื่องราวจะเป็นอย่างไร จะน่ากลัวหรือไม่ ไปฟังกัน หลวงปู่จันทาพบพระกลายเป็นเปรต เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวจริง จากหลวงปู่จันทา ถาวโร และพระจ่อย ไปอยู่ที่ถ้ำจำปา อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ถ้ำจำปาอยู่บนภูพาน ในถ้ำนั้นมีพระพุทธรูปทำด้วยไม้และหินอยู่มาก โยมที่บ้านกะลืมบอกว่า มีผีเฝ้ารักษาไว้ แล้วโยมก็พาไปทำที่พักให้อยู่หน้าถ้ำ พอค่ำลงก็ทำความเพียร เดินจงกรมถึงสามทุ่ม จากนั้นก็ไหว้พระ สวดมนต์ แล้วอุทิศส่วนบุญ เสร็จแล้วก็เข้าที่นั่งภาวนากำหนดพุทโธธัมโมสังโฆ ไม่นานจิตก็รวม พอจิตสงบ เกิดแสงสว่างจ้า ไม่นานเห็นเทพบุตรตนหนึ่งมาบอกว่า ท่านอาจารย์หันปลายเท้าเข้าหน้าถ้ำ นั่นเป็นทางไปพระนิพพานนะ ถามเขากลับไปว่า ทางไปพระนิพพานคืออะไร เขาก็ว่า พระพุทธรูปนั่นแหละ ผู้เป็นนายโก ผู้นำโลกคือหมู่สัตว์เข้าพระนิพพานได้ ทีนี้ท่านหันเท้าเข้าไปอย่างนั้นมันผิดแล้ว โอ้โยม เขาทำให้อย่างนั้น ต้องขออภัยด้วย พรุ่งนี้จะให้เขาทำให้ใหม่ เสร็จแล้วเขาก็ลากลับไป จากนั้นไม่นานก็มีเปรตพระสามตนเข้ามาหา เป็นคนโบราณรูปร่างสูงใหญ่ มีเครายาวถึงหน้าอก เข้ามานั่งใกล้ๆ ลูบขาข้างซ้ายแล้วพูดว่า ท่านท่าน ผมกับท่านใครจะแก่พรรษากว่ากัน ก็ตอบเขาไปว่า หลวงพ่อนั่นแหละแก่กว่า ก็คงจะจริงอย่างท่านว่านั่นแหละ พรรษาของผมนั้นแก่กว่าท่าน แต่ว่าคุณธรรมของท่านนั้นแก่กว่าผมนะ แก่กว่าเพราะเหตุใด แก่กว่าเพราะท่านเจริญธรรม เดินจงกรม ยืนภาวนา นั่งสมาธิ อดนอน ผ่อนอาหาร นี่มันแก่อย่างนี้ เพราะการเจริญธรรมถูกต้อง จากนั้นก็เลยถามเขาต่อไปอีกว่า พวกท่านเป็นพระ บวชในศาสนาพุทธ อันบริสุทธิ์แล้ว สมควรที่จะเจริญสมณธรรม อย่างต่ำก็ไปสวรรค์หกชั้น อย่างกลางก็พรหมโลก รูปพรหมสิบหกชั้น อย่างสูงก็อรูปพรหมสี่ชั้น และอย่างถึงที่สุดก็วิมุตติหลุดพ้นไปพระนิพพาน ข้ามโลกสงสารไปได้ เพราะมีกิจอันเดียว แต่เหตุใดท่านจึงมาเป็นเปรตค้างอยู่ที่นี่ ท่านเอ้ย พวกข้าพเจ้าเกิดมาพบปะศาสนาในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐา คือเป็นเจ้าเมืองเวียงจันทร์ เรืองอำนาจและสร้างวัดต่างๆมากมายในสมัยนั้น เมื่อบวชมาแล้ว อุปัชฌาย์อาจารย์ก็ไม่แนะนำพร่ำสอนให้เดินจงกรม ยืนภาวนา นั่งสมาธิ อดนอน ผ่อนอาหาร พิจารณาธาตุขันธ์ เหมือนอย่างพวกท่านในขณะนี้ บวชเป็นพระตั้งร้อยกว่าพรรษา ก็ไม่ได้ภาวนาอะไร อยู่สนุกสนาน ฉันเช้าฉันเพล แล้วก็ทำกิจการงานต่างๆ ทำไร่ทำสวน เลี้ยงม้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เหมือนอย่างฆราวาสญาติโยมเขา บวชมาแล้วก็ล่วงเกินสิกขาบทวินัยไตรสิกขาน้อยใหญ่เสียสิ้น ศีลวัดศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ล่วงเกิน จะเหลือก็แต่ปราชิกสี่ ถึงเหลือก็เศร้าหมอง ล่วงเกินพระวินัยด้วยการขุดดิน ฟันไม้ จับจ่ายเงินทอง กินข้าวแลงแกงร้อน คือฉันอาหารในยามวิกาล นั่งนอนเสื่อสาดยัดด้วยนุ่นและสำลี ต้องอาบัติปาจิตตี กินลาบดิบ ลาบวัว ลาบควาย พอญาติโยมเขาฆ่าวัวควายอยู่ในบ้าน ก็สั่งเอาเนื้อสันใหญ่ๆ ตับไต เอามาลาบก้อยกินกันสนุกสนาน กินกับเหล้ากับยาสนุกสนาน นั่นแหละ ขุดดินฟันไม้ จับจ่ายเงินทอง ก็ต้องอาบัติปาจิตตี กินข้าวแลงแกงร้อน ก็ต้องอาบัติปาจิตตีนะ นั่นแหละ พอถึงช่วงเดือนสิบสอง เขาลงจับปลากัน ก็ให้เณรไปขอปลาและกุ้งเป็นๆ มาลาบกินกันสนุกสนาน บางทีก็เข้าป่าหากระต่ายและอีเห็น มาหมกคั่วทำอาหารกินกันสบาย ทีนี้ฤดูทำนา เขาก็มานิมนต์ไปช่วยเขาดำนา แล้วก็กินเหล้ากินยา ลาบวัวลาบควายสนุกสนาน คุยสาวคือจีบผู้หญิงนะท่าน ฤดูเก็บเกี่ยวก็ไปเก็บเกี่ยวกับเขา กินเหล้ากินยา เล่นสาว คือพูดเกี้ยวผู้หญิง สนุกสนาน เวลานวดข้าว เขาก็มานิมนต์ไปนวดกับเขา เวลาเอาข้าวขึ้นยุ้งขึ้นฉาง เขาก็มานิมนต์ไปสวดมนต์ข้าวนะ แหม กินเหล้ากินยาวันยังค่ำ ท่านเอ้ย สนุกสนาน ได้กินลาบไก่ต้มไก่สนุกสนาน วันพระก็ตีกลองให้ผู้สาว คือหญิงสาว มาดายหญ้าในบริเวณวัด แล้วก็เล่นสาวสนุกสนาน งานบุญพระเวสสันดร มีการละเล่นต่างๆ ก็เล่นสาวสนุกสนาน จับโน่นจับนี่ เมื่อมีโยมตายในหมู่บ้าน เขานิมนต์ไปสวดกุศลามาติกาในงานศพ มีการละเล่นในงานนั้น ก็หยิบหยอกกับผู้สาว จับก้นจับขาจับของดี ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง นั่นแหละ ทำอยู่อย่างนั้นเป็นนิจ ทีนี้มาถึงเดือนห้าเมษายน ขึ้นปีใหม่ อุปัชฌาย์อาจารย์ก็บอกว่า เอ้า พระเราเป็นนาคนะ ฤดูนี้เราเป็นนาค เล่นน้ำได้ ไม่เป็นบาปเป็นกรรม นั่นแหละ มันก็สนุกสนาน เล่นน้ำปล้ำผู้สาว จับอกจับก้น จับของลับกันสนั่นหวั่นไหว แต่อาจารย์ไม่ให้เสพนะ ถึงอย่างนั้นมันก็เกิดความกำหนัดยินดีในกาม นั่นแหละกระทำกันอยู่อย่างนั้นเป็นนิจ เสร็จแล้วก็มีการขอขมาลาโทษกัน ทำพิธีสู่ข้างเล่าขวัญ คือพิธีขอขมา อันนี้ต้องเป็นอาบัติทุกกฎนะ นั่นแหละ ความไม่ดีทั้งหลายที่พวกข้าพเจ้าทำขึ้น จึงได้ส่งผลให้มาเกิดเป็นเปรตตกค้างอยู่ที่นี่ นอกจากเปรตพระสามตนนี้แล้ว ก็ยังมีเปรตแม่ขาวนางชี คือแม่ชี ตกค้างอยู่ที่นั่นอีกมาก พอถามว่าเมื่อไหร่จะพ้นกรรม เขาก็บอกว่าไม่รู้ ถามว่าทำอย่างไรจึงจะพ้นกรรมได้ เขาก็ไม่ทราบ จึงได้กำหนดจิตถามพระธรรมว่า เปรตสามตนนี้กับแม่ชีนั้น เคยเป็นญาติของเราบ้างไหม โอ้ เป็นมาหลายภพหลายชาติแล้ว แต่มาภพนี้ชาตินี้ เขาทำกรรมไม่ดี จึงมาเกิดเป็นเปรตนั่นแหละ จงช่วยเหลือเขาเสีย ถ้าเราไม่ช่วยแล้ว ก็ไม่มีใครช่วยเขาหรอก จากนั้นจึงพูดกับเปรตเหล่านั้นว่า พระพุทธรูปที่อยู่ในถ้ำนั้น อย่าเพิ่งหึงหวงห่วงอะไรนะ เมื่อมีพระเณรหรือญาติโยมมาเอา ก็ให้เขาไปเถิด เราจะได้พ้นจากบาปกรรมได้ เอ้า เตรียมรับพระไตรสรณคมและศีลห้า จะช่วยให้พ้นจากสภาพเปรตไปเกิดเป็นมนุษย์ได้อีก และเมื่อข้าพเจ้าเดินจงกรมเสร็จแล้ว ก็มารับส่วนบุญนะ เจริญสมถะอยู่ที่นั่นได้สองสามเดือน ก็มีแม่ชีคนหนึ่งมาบอกลาว่า ท่านอาจารย์ ดิฉันพ้นจากบาปกรรมชั่วช้าลามกแล้ว จะได้ไปเกิดที่เมืองมนุษย์อีก ไปดีเถิด จงภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆไปนะ ไปที่อำเภอบ้านผือ หรือที่จังหวัดอุดรธานีนู่นแหละดี เพราะจะมีพระกรรมฐานผ่านมามาก ทีนี้พอล่วงมาถึงเดือนหก ก็ได้บอกพวกเปรตทั้งหลายว่า ปีนี้จะกลับไปจำพรรษากับหลวงปู่บัวสิริปุณโณ ที่วัดป่าบ้านหนองแซง ปีหน้าถ้าบุญพาวาสนาส่ง จะกลับมาโปรดอีกนะ แต่แล้วก็อย่าได้ประมาท ขอให้พากันเดินจงกรม บูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เอาบุญ ยืนภาวนา บูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เอาบุญ ไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิ ฝึกจิต อบรมจิต สอนจิต ทรมานจิต ให้มันเป็นไปในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้จิตอยู่กับนักปราชญ์ คือพุทโธ ธัมโม สังโฆนั่นแหละ จะเป็นจิตเกษมสำราญ พ้นจากกำเนิดเป็นเปรต ไปเกิดเป็นมนุษย์ได้อีก โดยเร็วพลัน ช่วยตัวเองนะ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน พึ่งคนอื่นชื่นใจเป็นบางครั้ง ไม่เหมือนดั่งพึ่งตนผลทวี ตนจะเป็นคนดี หนีทุกโทษภัยในวัฏสงสาร มีพระนิพพานเป็นที่ไปเบื้องหน้า ก็เพราะตนทำดี สะสมบุญดีให้เกิดมีขึ้น เพราะตนพึ่งตน อันนี้ข้อสำคัญมั่นหมาย นั่นแหละ ต่อแต่นั้นก็ไปจำพรรษาอยู่กับหลวงปู่บัว พอออกพรรษาแล้วก็กลับมาที่เก่าอีก ไปแล้วรู้สึกว่าเป็นเบาๆนะ พวกเปรตทั้งหลายนั้นหายไปหมดแล้ว เมื่อภาวนาจิตสงบแล้ว มีพวกเทวดาทั้งหลายมาขอรับพระไตรสรณคมและศีลห้า เสร็จแล้วเทศให้ฟัง แล้วก็ถามเขาว่า พวกเปรตพระสามตนกับแม่ชีทั้งหลายหายไปไหนกันหมด เขาก็ตอบว่า ท่านมาโปรดเขาเมื่อปีกายโน้น เขาก็ได้เจริญสมณธรรมตามอย่างที่ท่านสอนนั้น แล้วก็รักษาศีลอย่างบริสุทธิ์ จึงได้ไปเกิดที่เมืองมนุษย์กันหมดแล้วละท่าน นั่นแหละเรื่องการไปวิเวกตามสถานที่ต่างๆ ก็ได้สงเคราะห์ฝูงเปรตทั้งหลาย และผีสางข้างแดงทุกอย่าง นี่แหละการไปเจริญสมณธรรมในที่ต่างๆนั้น ก็ได้ธรรมะเกิดขึ้นสอนใจ เขาเป็นอย่างไรตกทุกข์ได้ยาก เป็นเปรต เป็นผีข้างโลกโลกีอย่างนั้น ก็เพราะทำบาปหยาบช้าลามก ลืมตนคบคนพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล คบคนชั่วพาตัวยากจน คบใครก็เป็นอย่างนั้น ทีนี้ก็น้อมมาเป็นธรรมะสอนเรา ถ้าเราเป็นผู้ประมาทแล้ว ต่อไปก็จะไม่แคล้วคลาดจากสมบัติอย่างที่เขาได้นั่นแหละ ข้อสำคัญมั่นหมาย หลวงปู่เมตตาเล่าให้ฟังขนาดนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ